สวัสดีค่ะวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตุ๊กตา อันนี้แบบเป็นแนวนางเงือกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ทำชุดให้เอง เดี๋ยวว่าจะใส่ชุดนอกนี้ โอเคมาดูก่อนอันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้น่าเกลียด <laughs> เพราะว่าหมวกมันบังหน้าอยู่
เว้ย
<laughs> ได้ นี่มันติดหน้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นตัวอย่างนี้เองผมจุ่ม นี่ค่ะข้างหลังผมจุ่ม โอเคค่ะตรงนี้ราคาก็จะเป็นตัวนี้เหรอ ตัวนี้คือเรื่องเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้จัก
ไม่เคย ดูข้างหลังก็น่ารักดี มาดูตัวนี้ โอ้ลืมโยคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวยิงธนู นี่ค่ะ ธนูพี่ลืมเอามานะคะ ตัวยิงธนู ธนูลืมเอามา
แล้วตัวโยคะไปไหนอ่ะ
โยคะนี่
ตัวโยคะตัวที่เด็ดใช่ไหม
โยคะ นี่ตัวโยคะ
ทำไมถึงเรียกว่าโยคะ
ก็มาเล่นโยคะได้นะคะ
มันทำอะไรได้มั่งตัวนี้
ดูมันนั่งคัตมาดได้ด้วยนะคะ
อ่าดู อ่า
เดี๋ยวก่อน พ่อไปลงคลิปได้เลย
อ่ามันบิดขาได้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันบิดขาได้นะ
บิดขาก้มตัวได้ไหม
ก้มตัวได้ค่ะเดี๋ยวก่อน จ้ะ
อ๋อนั่นนั่งสมาธิละ
<laughs> โอเคเสร็จแล้วนะก็ไหว้หมด
ตุ๊กตาโยคะได้มาจากไหน
ได้มาจากจีนอ่ะ
ได้มาจากจีนยังไง ไม่ใช่ใครซื้อให้
พ่อซื้อมาให้
ไม่ได้ซื้อจากจีนนะนี่อันนี้ตุ๊กตาบาร์บี้
นี่เจ้าก็จับบาร์บี้ดูลายตูดมัน
เออ
ดูตูดมันอ่ะมันจะม
ตัวมันเขียนว่าอะไร
ี <laughs> มันจะมีลายเป็นแบบบาร์บี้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 
เออเราไปแกะตัวตูดเขาทำไม
ดู ดูดูดู แล้วมันก็จะมีอันนี้ด้วยเนี่ยค่ะเป็นตัวหนังสือตรงนี้แล้วมันก็จะมีแบบนี้นะคะไว้หักงอนะ
อืม อ่ะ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 
<laughs>
ทำได้หลายอย่างจริงๆเลย
มันทำ มันทำแบบนี้ได้ด้วย
อืม
ทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะแต่มันยืนได้ไหม
อ๋อเล่นโยคะจริงๆจะ
วะ โอเค
ทำท่านกกระเรียนนี่
มันก็เรียนค่ะ
ยืนขาเดียว ถ้าเต้นบัลเล่ต์
ยืนขาเดียวนะคะท่านนุกก็เรียน โอเคได้แล้ว เว้ยจะเป็นดีได้ด้วยพ่อ
อืม
โอเคค่ะทำได้ด้วยนะคะต่อไปพ่อต่อไปท่าอะไร
ไม่รู้แล้วแต่เชียร์เลย
เอาต่อไปท่าท่านะคะก็จะเป็นท่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเว้ย อันนี้อันนี้เหมือนก้มหัวด้วยนะคะอันนี้เหมือนไม่ได้สวัสดีเลยดูดูนะคะ
อ่าสวัสดีก็ต้องยกมือขึ้นอีก
ดู ดูนะดู
ยกมือขึ้นอีก
เนี่ย <laughs> มันยกมือสูงมากเลยค่ะก็เลยไม่เรียกว่าสวัสดีขอบคุณก็จะขอบคุณยังไงวะ ขอบคุณนะ โอเคต่อไปก็ตบมือนะคะตบมือตบมือตบ ตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคเสร็จแล้ว เราจะมาถอดเสื้อผ้ามันก่อนแล้วมัน
เอาไปถอดทำไม
ถอดได้นะ
ทำไมต้องถอดด้วยอ่ะ
อยากก่อน
ทำไมต้องไปถอดเสื้อผ้าเขาด้วยอ่ะ
จากนี้ก็มีอะค่ะ
ถอดก็โป๊ดอ่ะดิ
<laughs> ตรงนี้ก็มีบาร์บี้อีกอันนะคะตรงนี้ก็มี
อืม
มีแต่บาร์บี้ทั้งนั้นเลยนะคะดู
อืม
นี่เสีย
อืม
เดี๋ยวมีตรงขาหน้าขาไม่มี <laughs> อุ้ยเสียยากจัง <laughs> ตัวนี้นะคะราคาเท่าไหร่ ดูหู
ไม่รู้ไม่ได้ขาย
ดูนะ
ซื้ออย่างเดียว
ดูนะคะดูดู มันมันจะผมแข็งหรือเปล่าเรามาดูกัน เฮ้ยผมเหนียวเหมือนติดกาวเลยค่ะ พี่สั่งมานานแล้วเนี่ย
ดูหน้าดิขอดูหน้าหน่อย
โอเคนะ
ไหนไม่เห็นหน้าเลยหน้าไม่ชัดเลย หน้าบาร์บี้มันทู
เสร็จแล้วต่อไปก็ ตัวนี้เอา ธนูล้มแล้ว ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้
จำได้เท่านั้นอ่ะ
ใช่ทำได้แค่นี้แหละ แต่มันสามารถกางขาได้หวัดดีก็ได้นะคะ นี่หวัดดีแต่มันเหมือนตัวนั้นเลยค่ะ <laughs> ต่อไปก็ นี่ค่ะหมวก หมวกก็จะสวยนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี่ตัวนี้นะคะที่ทำมา ตัวนี้ เดี๋ยวโหทับกันเป็นก้อนเลย ส่วนตัวนางเงือกเนี่ยเหรอคะ
ผมแดงมาเชียว
ผมยาวมากเลยอ่ะ พี่ก็เลยว่า
ไม่ใช่เป็นนางเงือกแล้วมันมีขาแล้วตอนแรกมันเป็นนางเงือกใช่ไหมมันมันเป็นมันไม่มีขา
ใช่ แต่วันนี้พี่ทำชุดให้มัน มันก็เลยว่ายน้ำไม่ได้ดูต่อ มันสามารถนั่งได้แบบเนี้ยแหละ นะคะแล้วมันก็จะ นั่ง ที่จริงนั่งก็นั่งแบบนี้เนาะได้นะ แต่มีที่ใส่สร้อยคอให้มันค่ะ นี่สร้อยคอมา ใกล้ๆกันนะคะ นี่คือสร้อยคอค่ะ
อ๋อโอ้ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย
อะไรจะหมดแต่พ่อ
ถ่ายได้ก็จะหมดแล้วที่เวลาที่ถ่ายได้
อืมแต่ถ้ามันติดแบบนี้ได้ก็คงจะถึงมันมันดิ้นไปดิ้นมา
ใช่ อ่าจบรีวิวแค่นี้ก่อน
ยังยัง
มันจะหมดอันนี้แล้วเนี่ยมันเหลืออีกหนึ่งนาทีมีเวลาให้หนึ่งนาที เพราะว่า
สวัสดีฉันจะกินมาม่าแล้วนะ
รีวิวง่ายๆต้องไปลบรูปก่อน ถ้าจะรีวิวเพิ่ม
โอเคจะไปค่ะ
เอาแม่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มีมงกุฎ นี่นี่ดู หลวม กัดกัน จะรู้เขาหน่อยไม่ใช่ ถ้าอยากให้พี่มาผมแดงอยู่โหมันโคตรยากเลยค่ะ คุณดูผมเขายาวเลยนะแกะไม่ได้แกะแล้วดีดมือ นี่มันมีบัง สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับบาร์บี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่
โอเค